สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ อยู่กับแพรค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ และในวันนี้ค่ะ พบกับบรรยากาศนะคะ ภายในงาน Asian Orienteering Championship ค่ะ ซึ่งเราได้รวบรวมนักกีฬาการแข่งขันวิ่งมาราธอนมากกว่า 18 ประเทศทั่วโลกมาไว้ที่นี่กันแล้วค่ะ และก่อนอื่นเลยในวันนี้นะคะ ประเทศไทยค่ะ เราได้รับเกียรติในการจัดงานในครั้งนี้กันด้วยนะคะ และกับแบรนด์ TOTAL ของเราค่ะ ก็ได้รับเกียรติแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งภายในงานกันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ จะนำพาทุกท่านค่ะ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในงานนี้ว่ามีอะไรกันบ้างตามกันไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานแข่งขัน Asian Orienteering ภูมิภาคของเอเชียทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้นักกีฬามาร่วมงานทั้งหมดมากกว่า 18 ประเทศนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกนักแข่งทุกคนนะครับ ให้ไปรับน้ำและอาหารที่ทางสมาคมและทางโททอลได้จัดเตรียมมาให้วันนี้กันนะครับ Can you help me tell your friend go to have food and drink there?
日本の皆さん、向こうに行くとご飯が食べれます。行ってください。ご飯は向こうに行くと食べれます。
Thank you very much. 你们好，你吃饭了没有啊？啊，那边有饭，也有喝水。对了，那边的，欢迎欢迎。好， <laughs> 会说一点。
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะของนักวิ่งค่ะที่ได้ผ่านการแข่งขันในวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมีพิธีนะคะในการแจกของรางวัลสำหรับนักวิ่งที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีพิธีปิดอย่างเป็นทางการกันด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะของการแข่งขัน Orienteering ค่ะ โดยเราจะมีการแบ่งรอบนะคะในการปล่อยตัวนักวิ่ง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
Mr. Jimmy Chen from Chinese Taipei.
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้จัดงานกันดีกว่าค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้
วันนี้ก็เป็นการจัดงานวันที่ 3 ละ เป็นการวิ่งผลัดภาคป่า มีนักกีฬาเข้าร่วมกว่าประมาณ 20 ประเทศ เราก็รู้สึกว่าเราเห็นแต่รอยยิ้มอ่ะ แล้วอากาศก็ดีอ่ะที่เชียงใหม่อ่ะ ก็ทุกคนก็ happy แล้วก็เล่นได้อย่างสนุกนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยที่ปล่อยตัวออกไปอ่ะก็เห็นไหมฮะภาพมันมาก คิดดูดิ 20 กว่าประเทศมาร่วมนะครับในงานชิงชัยชิงแชมป์แห่งเอเชียในประเทศไทยที่เชียงใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะเชิญชวนมาได้ เราไม่ได้จัดงานนี้มา 7 ปีแล้วนะครับตั้งแต่โควิด แล้วก็มาจัดที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งแรก จริง ๆ แล้ว 400-500 คนเนี่ย 90%เป็นต่างชาติหมดเลยนะ มาจากยุโรปมาจากเอเชีย ฉะนั้นเนี่ยงานนี้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะเลย หลังจากนั้นเนี่ยทำไมเราถึงไม่ต้องการคนเยอะเพราะต้องการดูแลอย่างดีไงครับ ที่เห็นเนี่ยใช่ไหมฮะทีมพยาบาลไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับ ข้างใน พื้นที่ที่เราจัดแข่งในภาคป่าเนี่ยมีมากกว่านี้อีกนะครับ กระจายอยู่ตามจุดนะครับเราต้องการดูแลเขาให้ดีที่สุด ให้เกิดความประทับใจ แล้วก็นำเสนอสถานที่สำคัญในเชียงใหม่เพิ่มเติม หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเขากลับไปเขาก็กลับมาเที่ยว พร้อมกับมาเล่น Orienteering อีก ชวนเพื่อนมาอีก
ครับ สวัสดีครับ ผม ดรชวินวัฒน์ นรำพูนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ รับเป็นเจ้าภาพในนามของสมาคมเนี่ยก็จะมีที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ซึ่งในนามของโรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่เราก็ถือได้ว่าได้มีส่วนร่วมและเป็นโอกาสให้กับนักเรียนได้ประชาสัมพันธ์โรงเรียน แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
แล้วเชียร์ชาติไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ในนามผู้จัดคงไม่ได้เชียร์ชาติไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็เห็นมีทีมชาติไทยเราก็มีน้องๆหลายคนที่มีความสามารถนะครับ เพราะทักษะเบื้องต้นนะก็คือเรื่องของการวิ่งในการวิ่งตามแผนที่ในการเก็บ RC นะก็เป็นการใช้ทักษะที่เขามีความนิยมในประเทศที่เขาพัฒนาในการพัฒนาเรื่องของการคิดนะครับ การวางแผนนะครับ ซึ่งก็สามารถเอามา ปรับประยุกต์ใช้กับการออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ
และเราก็อยู่กันที่จุดปฐมพยาบาลนะคะ โดยมี 2 พยาบาลสาวสวยค่ะ ที่คอยดูแล support นักวิ่งที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันบ้างดีกว่าค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้านักวิ่งเนี่ยได้เจอปัญหาเขาบาดเจ็บส่วนไหนแล้วก็ปฐมพยาบาลอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ ก็มาจากหน่วยปฐมพยาบาลนะคะ First Care Safety Medical Thailand ค่ะ ก็ของเราเนี่ยก็จะมีเป็นหน่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนาะ แล้วก็จะกระจายไปตามจุดนะคะ อย่างวันนี้งานวิ่งเนาะ ก็จะมีตามจุดที่นักวิ่งเขาไปกันนะคะเขาจะได้ช่วยเหลือเขาได้อย่างทันท่วงทีเนาะ ในบางเคสที่เกิดว่าเป็นอุบัติเหตุที่ยิ่งใหญ่เนาะ มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะคะ ก็คือของเราก็คือผ่านการอบรมมาทุกอย่างเรียบร้อยละค่ะ ก็จะมีการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้น แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะ มีหน่วย ambulance ด้วยเป็นรถพยาบาล ซึ่งสามารถแบบช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเลยค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้โห ปลอดภัย safety สุดๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเพ้นหาผู้ที่เข้ามาร่วมสนุกเล่นเกมโยนน้องช้างลงตะกร้ากันค่ะ ตามกันมาเล ย Do you want play game? One, two, three. ฮึบ เย้ Thank you. One, two, three. ฮึบ Thank you.
You throw the elephant into the hat. Okay. <laughs> Yeah. ไปเหลืออีกคนนึงอีก What country are you from?
Japan.
How do you feel about today's race? You can say in Japanese.
I say in Japanese? まだ結果はわからないんですけど、全力で走れてとっても楽しかったです。
Do you like Thailand?
Yeah, sure. <laughs> It's very delicious. Ah, delicious country. Yeah.
Okay, thank you. I hope you enjoy Thailand and come back and visit again.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Yay! What do you like most about Thailand?
Night market.
Wow, okay. Hope you come back and visit Thailand in the future.
Yes.
Thank you.
Okay, thank you. Bye.
สวัสดีครับ Where are you from?
Oh, we Kazakhstan.
From Kazakhstan.
From Kazakhstan.
Oh, Kazakhstan.
Yeah.
Do you love Thailand?
Yeah, it's beautiful place. I like this place.
Hope You two will come back to Thailand again.
Yeah.
We warmly welcome you to come back.
Thank you.
Thank you very much. สวัสดีครับ
Hello, what country are you from?
From India.
We're from India.
Yeah, how was your match today?
Oh, it was amazing.
It was really good. The forest was good.
Do you like Thailand so far? And if you do, what do you like the most about Thailand?
About Thailand, I guess the terrain here is really good, and the things to do are a lot. I get it's a child friendly too. So I'm gonna get my family next time. <laughs>
So you guys are planning to come back and visit Thailand?
Sure. Yeah, with family. <laughs>
We welcome you guys all the time. Thank you. So you guys can play a game to get a gift. Let's go. Hello, what country are you from?
We are from Chinese Taipei.
Oh, do you enjoy the match today?
Yeah, it's quite interesting.
Do you like Thailand? And if you do, what do you like most about Thailand?
We have been here twice in September, the Asian League. I fall in love in <laughs> Thailand immediately. Yeah, so it's very good.
Are you planning to come back and visit Thailand?
Yeah, sure.
We welcome you guys all the time. So please come back and visit.
Okay.
And we have a game for you to play. So you throw a doll into the hat.
Okay, let's play it.
ในนามบริษัทโททอลนะครับ ก็ขอมอบของขวัญอันเนี้ยเป็นที่ระลึกให้กับท่านนายก
ครับขอบพระคุณมากครับ
ปิวนะครับ ไอตัวเนี้ยจะเป็นชุด combo set นะครับ 16 โวลต์ท่านนายกจะเห็นเลยว่ามีทั้งสว่านแบตแล้วก็เป็นเครื่องทำครัว แบตก้อนเดียวใช้ร่วมด้วยกันได้ครับ
ครับ อ๋อเครื่องทำครัวด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสาธิตให้ดูนะฮะ
อันนี้มีมาตรฐานอุตสาหกรรมไหมครับ
โอ้แน่นอนเลยครับ
นะครับ
รับรองพ่อบ้านมีทำอาหารเนี่ย
ครับ
ภรรยาหลงเลยครับ
โอ้ครับแล้วผมจะต้องไปหาภรรยาที่ไหนครับ
อ๋อเหรอครับ ในงานเนี่ยครับ เยอะมากเลยครับ <laughs> นายก
โอเค ครับ
แบตเตอรี่ก้อนเดียวเนี่ยคือตอนนี้ใช้ร่วมพวกเครื่องมือช่างมากกว่า
ครับ
70 รุ่นเลยครับ
โอ้70รุ่น
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราสนใจรุ่นอื่นๆนี่เราสามารถดูได้ที่ไหนนะครับ
ก็ไปที่ตอนนี้มี
หรือไปชม
shop ครับ ก็ตอนนี้มีประมาณเกือบ 30 สาขาทั่วประเทศเลยครับ
ทั่วประเทศแล้ว
ใช่ครับ
อย่างเชียงใหม่นี่มีไหมครับ
อนาคตมีแน่นอนครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากเลย
จบกันไปแล้วนะคะกับการแข่งขัน Orienteering Championship ค่ะ แล้วก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดกับทาง TOTAL และโอกาสหน้าเราจะพาไปกิจกรรมอะไรนะคะ ต้องคอยติดตามชมกันค่ะ สามารถเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะคะ กับทางแฟนเพจ total.thailand และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ